ก็สวัสดีครับ ผมก็ได้ทำคลิปเนาะดูตำหนิพระคงไป 2-3 คลิปเนาะ จริงๆตำหนิพระคงก็ไม่ใช่จุดชี้ขาดแท้เก๊นะครับเนาะวันนี้เรา มาดูฟอร์มพระกันนะครับ เราหยิบพระขึ้นมานะถ้าฟอร์มไม่ดีเราก็จะไม่ลงกล้อง ไม่ดูตำหนินะครับ เบื้องต้นเลยเนาะเราหยิบพระคงมาเนาะเป็นองค์พระอย่างเงี้ยนั่งนะครับ ดูเนาะ สิ่งสำคัญเลยพระคงเวลาพลิกซ้ายขวามาเนี่ยของแท้เนาะ ของแท้นะครับที่ผมเจอเนาะบัวนะครับเม็ดบัวด้านข้างมักจะติด ด้านข้างมักจะติด ของเก๊มันมักไม่ค่อยจะติดหรือว่าไม่ค่อยมีเนาะอันนี้เป็นฟอร์มเราดูฟอร์มพระนะครับ เบื้องต้นหยิบขึ้นมาอย่างนี้ พระคงนะที่ดูกันบ่อยๆนะเซียนพระที่ชอบดูกันคือพลิกก้นนะครับเนาะ พลิกก้นแล้วดูนะครับบริเวณขวามือจะมีเดือยเนาะที่เป็นตำหนิเนื้อเกินบริเวณเนี้ย เนี่ยครับสิ่งสำคัญคือไม่ใช่ว่า ของเก๊ไม่มีของเก๊ก็มีนะครับแต่ ของเก๊คือ1นะครับของเก๊เดือยตรงเนี้ยตำหนิเนื้อเกินตรงเนี้ย ของเก๊ชัดไปคือเป็นเส้นปืด เก๊นะครับประมาณนี้เนาะที่ผมเจอนะของเก๊คือจะชัดไปของแท้เขาก็จะมีความคมความลึกของ เนื้อเกินลักษณะประมาณนี้ ไม่คมเกินไปไม่ลึกเกินไปประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นฟอร์มนะเราหยิบขึ้นมาแล้วก็พลิกหลังนะครับหลังก็หลังปาด เอ้ยไม่ใช่หลังปาดหลังกดลายนิ้วมือแบบ สไลด์นิ้วอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นฟอร์มนะก่อนที่เราจะไปดูตำหนิเราก็ แม่นฟอร์มนะครับขอบคุณครับ